คุณเปิดฐานดวงชะตาปี 2564 ปีใหม่นี้ค่ะ ในรอบอายุปัจจุบันกับอาจารย์ เพียงท่านละ 99 บาทเท่านั้น สิ่งที่คุณได้รับค่ะหนึ่งเลยนะคะ คุณได้รับฐานดวงชะตาปี 2564 ทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรัก และเรื่องเด่นๆ ที่พบในรอบอายุปัจจุบัน ติดต่อได้ใน LINE @duangpayakorn นะคะ เพียงท่านละ 99 บาทเท่านั้นเน้นย้ำค่ะ 99 บาทเท่านั้น
สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรืออาจารย์จันนะคะ จากช่องรายการ duangpayakorn ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะ ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี 2564 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีเมถุนนะคะ หรือว่าเกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอให้ชาวราศีเมถุนนะคะ ตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวเราสับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเลือกไพ่มาทั้งหมด 12 ใบ 12 ตำแหน่งตามตำแหน่งของจักรราศีนะคะ 1 ค่ะ 2 นะคะ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ครบแล้วนะคะ การทำนายแบบนี้นะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงชะตาของชาวราศีเมถุนท่านใดนะคะ ถ้าหากว่าใครฟัง แล้วก็ต้องการคำทำนายส่วนตัวก็สอบถามเข้ามาได้ค่ะที่ LINE @duangpayakorn ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าไพ่ของชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์เป็นแบบไหนอย่างไรค่ะ โอเค ช่วงนี้อาจารย์ได้เปิดสอนหลักสูตรคอร์สไพ่ออนไลน์นะคะ เรียนที่ไหนก็ได้เรียนซ้ำได้ตลอดนะคะ มีหลายท่านที่สอบถามเข้ามานะคะ ว่าไม่มีพื้นฐานเรียนได้ไหมบอกตรงนี้เลยนะคะว่าสามารถเรียนได้นะคะ อาจารย์เน้นในเรื่องของความเข้าใจ และก็เน้นในเรื่องของการนำไปใช้งานได้จริง แล้วก็มีบางท่านค่ะที่ถามเข้ามาค่ะว่ากลัวในเรื่องของการติดโกงติดกรรมนะคะ หรือกลัวที่จะต้องไปรับนู่นนี่นั่น บอกกันเลยนะคะว่าหลักสูตรของอาจารย์ค่ะ อาจารย์จะให้คุณเป็นนักพยากรณ์รุ่นใหม่ ที่อยู่กับปัจจุบันไปหาอนาคตที่สำคัญค่ะ เหมาะกับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ที่คุณกำลังมองหาในเรื่องของอาชีพเสริมหรือว่าอาชีพหลักในการเพิ่มเติมรายได้นะคะ ท่านที่มีความสนใจในเรื่องของการเรียนรู้ศาสตร์พยากรณ์เป็นนักพยากรณ์รุ่นใหม่ของอาจารย์วนีย์ณัทสอบถามเข้ามาค่ะที่ไลน์ @duangpayakorn นะคะโอเคค่ะ และนี่คือหน้าไพ่ของชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 15 กุมภาพันธ์ ปี 2564 ค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวเรามาทราบกันก่อนนะคะว่า โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนิสัยใจคอหรือว่าธาตุกำเนิดของชาวราศีเมถุนเนี่ยเขาเป็นคนแบบไหนอย่างไร บอกเสมอนะคะว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยเขาเป็นชาวธาตุลม ลมเป็นแบบไหนคะลมก็แปรปรวนนะคะไปได้ทุกที่ไม่ว่าจะทิศไหนก็ตามค่ะเพราะฉะนั้นอารมณ์เปลี่ยนแปลงไวเดี๋ยวคือตัดสินใจอย่างหนึ่งสักพักเปลี่ยนแปลงคืออารมณ์เปลี่ยนแปลงไวขึ้นลงโกรธง่ายหายโกรธเร็วแล้วก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะแต่ความเป็นธาตุลมเนี่ยค่ะเขาเป็นคนที่เก็บรายละเอียดเก่งเป็นคนที่เรียนรู้สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวได้หมดเข้ากับผู้คนได้ดีนะคะเรียกได้ว่าคือลงไปที่ไหนก็เรียนรู้ไวเก่งฉลาดนะคะและนี่คือลักษณะของธาตุประจำราศีเมถุนนะคะทีนี้ไอ้ไพ่ตัวตนของเขาเนี่ยเป็นไพ่ Lover นะคะเพราะฉะนั้นจะหมายถึงว่าไพ่ Lover เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยเป็นคนที่ห่วงภาพลักษณ์มากภาพลักษณ์ของเขาในเรื่องการแต่งตัวการพูดจาคือเขาจะไปไหนมาไหนก็แล้วแต่ค่ะจะต้องให้ตัวเองดูดีตั้งแต่หัวจรดเท้าคือเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องการดูแลตนเองใส่ใจในเรื่องการแต่งตัวทุกสิ่งทุกอย่างค่ะจะต้องให้ออกมาดูดีเสมอนั่นเองนะคะและบางครั้งเนี่ยเมื่อมีอะไรก็ตามที่ต้องตัดสินใจในชาวราศีเมถุนเนี่ยลึกๆแล้วบางครั้งตัดสินใจได้ไม่เด็ดขาดเท่าไหร่นะคะเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูกมีความลังเลเกิดขึ้นในบางขณะกับบางเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตนั่นเองค่ะและนี่คือไพ่ประจำตัวของชาวราศีเมถุนค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในช่วงวันที่1กุมภาพันธ์ถึง15กุมภาพันธ์ในดวงชะตาของชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไรค่ะไพ่ใบแรกค่ะว้าวได้ไพ่ The World เลยนะคะนั่นหมายถึงว่า สถานการณ์หรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้สังเกตเลยค่ะ1ชาวราศีเมถุนจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นจากทุกทิศทุกทางอาจจะเป็นเพราะหนึ่งเลยนะคะคุณทำอะไรไว้ก่อนหน้านี้ในเรื่องของการติดต่อประสานงานในเรื่องการงานการกระทำต่างๆอาจจะเกี่ยวข้องกับ การใช้ภาษาการพูดคุยกับผู้คนหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างศาสนานะคะแต่ณเวลานี้อาจจะไม่ได้เดินทางนะการเดินทางอาจจะติดขัดหน่อยแต่หมายถึงว่าจะมีความสำเร็จที่เกิดขึ้นแบบทุกทิศทุกทางไม่ว่าคุณคิดปรารถนาหรือทำสิ่งใดจะมีความสำเร็จในสิ่งที่คิดและปรารถนาและการกระทำในณเวลานี้เกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไอ้ที่สำเร็จหรือว่าไอ้ที่มีเรื่องโดดเด่นเนี่ยมันคืออะไรค่ะด้านการงานของคุณนะคะบอกก่อนนะคะว่าเมื่อใดก็ตามที่มันมีโอกาสมีอะไรเข้ามาเนี่ยชาวราศีเมถุนในช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะคุณมีไพ่5ดาบคุณมีความลังเลคุณมีความแบบจะเอายังไงดีอย่างที่บอกค่ะเมถุนเนี่ยลังเลสับสนอยู่แล้วเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูกเพราะฉะนั้น5ดาบก็เลยเป็นเรื่องของความลังเลจะเอายังไงดีจะไปต่อหรือจะหยุดหรือจะเดินหน้าจะถอยหลังมีความลังเลสับสนเพราะฉะนั้นค่ะขอให้คุณนะคะ ยึดหลักในเรื่องของสิ่งที่คุณทำให้มากที่สุดว่า คุณกำลังทำอะไรและสิ่งที่คุณทำเนี่ยเป็นเรื่องดีกับตนเองและผู้อื่นหรือไม่ไพ่ Judgment เนี่ยเป็นเรื่องของการคิดดีทำดีเป็นที่ตั้งและที่สำคัญค่ะจะต้องดีกับคนในบ้านด้วยเพราะในตำแหน่งของบ้านเนี่ยคุณได้ไพ่ Judgment นะคะมันหมายถึงว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณทำสิ่งดีๆกับคนในครอบครัวหวังดีคิดดีปรารถนาดีคุณอาจจะไม่ได้บอกใครไม่ต้องการให้ใครรับรู้แต่ถึงเวลาแล้วค่ะที่ คนทั่วไปเขาจะได้เห็นในสิ่งที่คุณทำเขาจะได้รับรู้ถึงความดีงามที่คุณได้เป็นอยู่ที่คุณทำที่คุณรู้สึกที่คุณกระทำกับคนในครอบครัวของคุณความดีเหล่านั้นค่ะจะสนับสนุนส่งเสริมให้คุณมีการงานที่ดีเกิดขึ้นด้วยเช่นกันถึงแม้คุณจะมีความลังเลนะให้ยึดหลักในเรื่องการคิดดีทำดีแล้วก็ นึกถึงการทำดีกับผู้คนแล้วก็ทำดีกับตนเองด้วยนั่นคือสิ่งที่คุณสามารถคิดแล้วก็ control ตัวเองได้กับการกระทำที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะไปในทิศทางแบบไหนอย่างไรขอให้คุณยึดหลักการทำดีแล้วนะทีนี้ค่ะคุณต้องไปแบบอัศวินนักรบเลยอะไรก็ตามที่มาขวางคุณไว้ในเส้นทางของการงานการกระทำที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้บอกได้เลยนะคะว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยเป็นนักรบเลยนะพร้อมจะฝ่าฟันพร้อมจะต่อสู้พร้อมจะแบบบุกตะลุยไปอะไรมาขวางคุณไม่สำเร็จค่ะเพราะคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นเมื่อคุณล็อกเป้าความสำเร็จในเรื่องใดก็ตามคุณจะทำทำทำจนกว่าจะพบความสำเร็จนั่นเองในขณะเดียวกันค่ะเมื่อคุณถึงจุดของความสำเร็จแล้วหนึ่งเลยค่ะคุณจะได้ช่วยเหลือใครคนอื่นเพิ่มเติมคนคนนั้นหรือใครคนนั้นอาจจะเป็นคนในครอบครัวคุณอาจจะเป็นบริวารลูกน้องคนใกล้ชิดหรือในขณะเดียวกันในความสำเร็จที่คุณได้สัมผัสหรือได้เกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกอาจจะได้รับการช่วยเหลือจากใครบางคนที่เมตตาเอ็นดูคุณอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าเป็นคนที่มีจิตใจดีและพร้อมจะ support คุณในทุกๆเรื่องเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้และนี่คือเรื่องของการงานที่จะโดดเด่นนะคะที่มีความสำเร็จแบบทุกทิศทุกทางนะอย่าลืมนะคะว่า The World มาเนี่ยบอกได้เลยค่ะความสำเร็จมาแน่นอนเพราะฉะนั้นหยุดความลังเลหยุดความไม่มั่นใจหยุดความสับสนกับตัวเองหยุดทั้งหมดเลยค่ะและมองหาสิ่งดีๆที่มันพร้อมสนับสนุนคุณให้คิดดีทำดีเป็นที่ตั้งและทุกๆอย่างจะเป็นผลสำเร็จเกิดขึ้นในเส้นทางของการงานการกระทำที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกนั่นเองเดี๋ยวเราดูกันค่ะว่า เมื่องานสำเร็จแล้วทิศทางการเงินรายรับรายได้คุณเป็นอย่างไรค่ะคุณได้ไพ่ Hermit นะคะนั่นหมายถึงว่าคุณได้มาคุณมีการเงินที่การงานที่สำเร็จแต่พอรายรับค่ะคุณได้มาก็จริงแต่คุณก็ไม่ได้มีการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรนะเป็นคนที่มัธยัสถ์อดออมเก็บสะสมคือเป็นคนที่รู้อยู่รู้กินเป็นคนที่ประหยัดเป็นคนที่รู้จักการใช้เงินนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยไม่ต้องให้การที่จะให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับรายรับรายได้ของตัวคุณเพราะฉะนั้นค่ะรายรับรายได้ของคุณมีมาเท่าไหร่คุณก็จะเก็บเอาไว้จะใช้ในคราวจำเป็นเป็นคนที่มัธยัสถ์อดออมนะคะที่สำคัญค่ะรายจ่ายคุณมีนะแต่จ่ายไปในการแบกรับภาระปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในครอบครัวเต็มใจจ่ายเพราะรู้ว่าเราหามาได้เยอะเราก็สามารถที่จะดูแลช่วยเหลือคนในครอบครัวเราได้ในขณะเดียวกันค่ะหากคิดจะทำอะไรก็ตามต่อยอดในเรื่องต่างๆทางด้านการเงินสามารถทำได้นะคะต้องบอกก่อนว่า ช่วงนี้ค่ะหากมีโปรเจกต์งานอะไรใหม่ๆที่ต้องใช้เงินทุนในการลงมือทำขอให้คุณลงมือทำได้นะแต่ก่อนจะลงมือทำไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาก่อนละกันนะคะเพราะว่าความสำเร็จคุณเป็น The World ความสำเร็จมาแน่นอนในช่วงครึ่งเดือนแรกมีช่องทางมีอะไรใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นจะมี ในเรื่องของการใช้เงินหรือมีเงินทุนเกิดขึ้นที่จะเอาไป support คุณในการลงทุนในการทำสิ่งต่างๆและนั่นหมายถึงปลายทางก็จะมีความสำเร็จด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นค่ะทิศทางการงานการเงินค่อนข้างดีนะคะแต่อย่างที่บอกค่ะว่าต้องหยุดความลังเลหยุดความคิดมากหยุดความกังวลใจมากมายหลายอย่างที่แบบมีความไม่เชื่อมั่นมีความไม่รู้จะเอายังไงดีกับสถานการณ์ในตอนนี้หยุดทุกอย่างค่ะแล้วคิดในเรื่องของการคิดดีทำดีเป็นที่ตั้งเพราะสิ่งเหล่านั้นนะคะจะทำให้คุณดึงดูดเราคิดดีเท่ากับเราส่งพลังงานดีออกไปและนั่นหมายถึงคุณก็จะดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามามันเป็นกฎแรงดึงดูดนะหากใครที่ติดตามอาจารย์อาจารย์จะเน้นเรื่องนี้เสมอการคิดดีทำดีเป็นที่ตั้งท้ายที่สุดค่ะคุณก็จะดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามาเน้นเรื่องนี้เลยนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนในช่วงครึ่งเดือนแรกการงานการเงินของคุณเดี๋ยวเราดูเรื่องของความรักกันนะคะความรักคนมีคู่ค่ะคุณได้ไพ่7ถ้วยช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่คุณกำลังคิดจินตนาการว่าจะทำนู่นทำนี่ร่วมกันกับคนรักอาจจะเป็นเรื่องของการ วาดฝันว่าจะสร้างบ้านหรือซื้อรถหรือจะทำอะไรมากมายหลายสิ่งหลายอย่างร่วมกันกับคนรักนะคะจากที่คิดกันเอาไว้ว่าเราจะมีนู่นมีนี่พร้อมกันจะทำนั่นทำนู่นทำนี่พร้อมกันคือเป็นช่วงเวลาที่คุณสองคนได้ใช้ความสุขเรื่องการในการคิดการจินตนาการการวาดฝันมากมายเป้าหมายต่างๆที่คุณต้องการปรารถนาให้เกิดขึ้นในการใช้ชีวิตคู่นั่นเองนะคะคิดแล้วอย่าลืมลงมือทำด้วยนะคะเพราะว่าคุณมีความลังเลอยู่ถ้าคิดอย่างเดียวแล้วลังเลด้วยทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้นเลยต้องลงมือทำด้วยนะคะอันนี้เน้นย้ำนะสำหรับชาวราศีเมถุนค่ะสำหรับคนโสดนะคะคนโสดมีโอกาสได้พบรักนะจากการทำงานในช่วงระยะเวลานี้จะได้พบใครบางคนที่เข้ามา support ดูแลคุณในช่วงนี้เกิดขึ้น เป็นช่วงจังหวะที่ดีที่คุณจะได้พบใครดีๆเป็นคนดีๆนะและเข้ามาแบบเปิดใจเรียนรู้คุณจะได้พบเขาในช่วงสถานการณ์ด้านการงานของคุณในจังหวะเวลานี้นะลองดูนะคะว่ามีใครบ้างที่แบบแสดงความรู้สึกคุณแบบชัดเจนเกิดขึ้นบ้างนะคะก็อาจจะเป็นตัวเลือกคุณได้ว่าจะต้องคิดแบบไหนอย่างไรต่อไปนะคะต่อไปเรามาดูเรื่องของสุขภาพร่างกายกันหน่อยนะคะกับอุปสรรคต่างๆหรือสุขภาพร่างกายที่จะเกิดขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนช่วงนี้เรามาระวังเรื่องของบริเวณบ่าไหล่นิดนึงนะคะเพราะต้องแบกรับภาระปัญหานะมีไพ่เจ็ดดาบขึ้นบริเวณไหล่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาระวังโรคกล้ามเนื้ออักเสบต่างๆบริเวณไหล่บริเวณกล้ามเนื้อหลังกระดูกสันหลังทั้งหลายแหละนะคะทำงานเยอะนะคะแบกรับปัญหามากมายหลายอย่างเครียดหรือว่าทำงานนั่งทำงานเยอะๆเส้นเอ็นกระดูกกล้ามเนื้อต่างๆตามข้อต่อต่างๆบริเวณไหล่กล้ามเนื้อต่างๆต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะหรือเรื่องการเดินทางจะไปไหนมาไหนก็ต้องรอบคอบนะเพราะบางทีเราไปในที่ที่เราไม่คุ้นเคยก็ต้องเช็คตรวจสอบเส้นทางการเดินทางหน่อยว่าณตอนนี้เส้นทางเหล่านั้นมันสามารถไปได้ไหมนะมันโฟล์ไหมมันโอเคไหมมันปลอดภัยไหมต้องไปแบบไหนอย่างไรหรือถ้าเป็นไปได้ก็หาเพื่อนร่วมทางไปปลอดภัยที่สุดนะคะมีเพื่อนคู่คิดดีกว่าเดินทางไปคนเดียวนะคะทีนี้ค่ะในสิ่งตอนนี้คุณมีอะไรบางอย่างในใจนะระมัดระวังเรื่องของอารมณ์หน่อยละกันนะคะบางครั้งเนี่ยมันมีความเป็นตัวตนของคุณค่อนข้างสูงนะควบคุมอารมณ์การแสดงออกไปของความเป็นตัวตนหน่อยเพราะอยู่ในตำแหน่งของอุปสรรคติดขัดเกิดขึ้นนะที่สำคัญค่ะในใจคุณตอนนี้อึดอัดนะมีความอึดอัดใจและไม่สามารถบอกใครได้ลองดูนะคะว่าสิ่งที่เราอึดอัดเนี่ยมันเป็นเรื่องของ การตัดสินใจอะไรบางอย่างหรือเปล่า อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าการอึดอัดของคุณในตอนนี้กับปัญหาที่มันรุมเร้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจมันเป็นเรื่องของความลังเลอย่างที่อาจารย์บอกไปตอนต้นนะคะว่าทางแก้ของมันคือการคิดดีนำอันดับแรกเลยคิดดีทำดีต่อตนเองและผู้อื่นเสมอสิ่งเหล่านั้นค่ะจะดึงดูดให้คุณพบเรื่องดีๆในชีวิตด้วยเช่นกันและปัญหาอึดอัดใจเหล่านี้ก็จะหมดไปอันนี้จะให้ทางแก้ไปเรียบร้อยนะลงมือทำตามนี้แล้วเส้นทางชีวิตของคุณในทุกด้านจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นสำหรับชาวราศีเมถุนในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์นะคะก็ขอฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะในการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันและเดี๋ยวกลับมาพบกับอาจารย์ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่าหนูต้องการอะไร1 2 3 4แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ ค่ะ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความเชื่อในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นแรกเลยว่าเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงนี้และเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์สอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอเราเข้าใจเราเอามาใช้สื่อสารตรงนี้ มันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่1นะคะจากหลักสูตรที่1มาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะ มั่นใจแบบเต็ม 100% เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับ1มาแล้วนะคะ แล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับ2เพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะ เรียนระดับ1เข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับ2ยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์สสองคอร์สสองก็ทำได้จริงค่ะ เพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ เท่าที่เคยเจอมา ขอบคุณอาจารย์วนีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะ อาจารย์วนีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ B12 เป็นวงกลมทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบน6แถวล่าง6อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอนถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ